กขแม่โจ้2ให้ผลผลิตดีปลูกได้ทั้งนาปีและนาปรัง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวชนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวชนอัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเสนอพันธุ์ข้าว ที่ดีอีกพันธุ์ข้าวหนึ่งให้กับพี่น้องชาวนา ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับคอหวยก็ห้ามพลาดนะครับฝากติดตาม อีกหนึ่งช่องทางของบ่าวชนด้วยนะครับ บ่าวชนคนแชร์หวยนะครับอีก ช่อง ของบ่าวชนนะครับทำหวยล้วนๆนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวกข6แม่โจ้นะครับก็ถือเป็นพันธุ์ข้าวที่ดีอีกพันธุ์ข้าวหนึ่งนะครับ ถึงแม้ราคาข้าวในปัจจุบันจะไม่ดีนักนะครับแต่ถ้าหาก ชาวนาได้พันธุ์ข้าวที่ดีนะครับลดต้นทุน ก็จะ ดีไม่น้อยนะครับ ถึงแม้ว่า ราคาจะไม่ดีแต่เราลดต้นทุนในการทำนาได้นะครับ ก็เป็นผลดีต่อพี่น้องชาวนา เช่นกันนะครับดังนั้น จึงนำคลิปเฉพาะของข้าวกข6แม่โจ้ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นข้าวต้นเตี้ยนะครับข้าว แม่โจ้2นะครับกข6แม่โจ้2ถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ดีอีกพันธุ์ข้าว พันหนึ่งนะครับจะแยกมาที่เคยลงคลิปรวมให้ดูสำหรับพันธุ์ข้าวนะครับแต่วันนี้จะแยกเป็นพันธุ์ข้าวกขแม่โจ้2เกิดจากการศึกษาวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยมีศาสตราจารย์ดร.วราพรแสงทอง อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ร่วมกับกรมการข้าวทำการศึกษาทั้งภายในมหาวิทยาลัยศูนย์วิจัยข้าวกรมการข้าวและแปลงนาของเกษตรกรใช้เวลานานถึง13ปีเลยทีเดียวนะครับ จึงได้พันธุ์ข้าวข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเป็นข้าวเหนียวหอมลำต้นเตี้ยเหมาะสำหรับใช้รถเกี่ยว ที่เกษตรกรนิยมใช้กันในปัจจุบันให้ผลผลิตดีเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวแสง ปลูกได้ทั้งนาปีและนาปรัง ผ่านการรับรองพันธุ์พร้อมขยายให้แก่เกษตรกรนะครับสำหรับแม่โจ้2ซึ่งข้าวพันธุ์แม่โจ้2ทำการผสมพันธุ์ครั้งแรกในฤดูนาปี 2547 ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยใช้ข้าวเจ้าหอมพันธุ์ปทุมธานี1เป็นพันธุ์รับผสมกับข้าวเหนียวหอมพันธุ์กข6ปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีผสมกลับและใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกทำการผสมกลับ4ครั้ง จากนั้นถึงศึกษาพันธุ์โดยปลูก4แถวจำนวน2ฤดูคือนาปี 2551 และนาปรัง 2552 นั่นเองนะครับ จากนั้นจึงทดสอบผลผลิตภายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทั้งนาปีและนาปรังในปี 2553 ต่อมาในปี 2555 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้ทำความตกลงร่วมมือกับกรมการข้าวทำการปลูกเปรียบเทียบผลผลิตระหว่างสถานีวิจัยข้าวจำนวน 3 ฤดู ที่ศูนย์วิจัยข้าวแพร่ ศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ ศูนย์วิจัยข้าวเชียงราย และศูนย์วิจัยข้าวแม่ฮ่องสอน พร้อมทั้งปลูกเปรียบเทียบผลผลิตของเกษตรกรไปพร้อมกันจำนวน 2 ฤดูนั่นเองสำหรับข้าวกข6แม่โจ้ ด้วยคุณสมบัติที่ดีหลายประการของข้าวสายพันธุ์นี้ เป็นข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอมเมล็ดเรียวยาว ต้นเตี้ยเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ใช้รถเกี่ยวข้าว ไม่ไวต่อช่วงแสงสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี จึงได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2555 รางวัลระดับดีเด่นจากสถานีวิจัยแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นประจำปี 2555 จากการสัมมนาวิชาการกลุ่มศูนย์วิจัยข้าวภาคเหนือตอนล่าง และภาคเหนือตอนบนกรมการข้าว ล่าสุดได้รับรองพันธุ์กรมการข้าวพันธุ์รับรองชื่อกขแม่โจ้2เรียบร้อยนะครับสำหรับแม่โจ้2พันธุ์ข้าวพันธุ์ดีพันธุ์นี้นะครับ ซึ่งลักษณะเด่นของข้าวกขแม่โจ้2เป็นข้าวเหนียวที่ไม่ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้ตลอดปีอายุเก็บเกี่ยวในฤดูนาปีประมาณ 138 วัน ผลผลิตเฉลี่ยที่ 685 กิโลกรัมต่อไร่ หากปลูกช่วงนาปรังอายุเก็บเกี่ยว 146 วัน ผลผลิตเฉลี่ย 755 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะกอแบะลำต้นแข็งปานกลาง ความสูงประมาณ 105 เซนติเมตรในฤดูฝน และสูง 99 เซนติเมตรในฤดูนาปรัง รวงข้าวยาวประมาณ 29.75 เซนติเมตร ลักษณะรวงค่อนข้างกระจาย คอรวงสั้น จำนวนเมล็ดดีต่อรวง 113 เมล็ด เมล็ดร่วงง่ายนั่นเองนะครับสำหรับข้าวกข6แม่โจ้2ข้าวเปลือกสีฟางมีหางบ้างเมล็ดข้าวเปลือกยาว 10.70 มิลลิเมตร กว้าง 2.65 มิลลิเมตร หนา 2.03 มิลลิเมตร นะครับสำหรับข้าวกขแม่โจ้2ที่แนะนำในวันนี้ถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่บ่าวโซนอยากแนะนำให้พี่น้องชาวนาสรรหามาปลูกได้นะครับ ซึ่งถึงราคาข้าวไม่ดีนะครับ แต่ว่าข้าวที่ ต้านทานโรค ไหม้ขอบใบแห้ง โรคเชื้อราคอรวงนะครับ ก็โรคไหม้คอรวงที่ต้านทานได้สำหรับแม่โจ้2นะครับ ก็ถือว่าลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องชาวนาได้อย่าง แน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ